ขอเจริญสุขเจริญพรจ้า วันนี้มีโอกาสได้มาเที่ยว ชมวัดถ้ำสองชั้นเนาะมาดูหน้าผา บริเวณหน้าผา เป็นวัด สายวิปัสสนากรรมฐาน ของครูบาอาจารย์ ดูด้านล่างเป็นเหวนะ ก็ไม่ได้มาเที่ยวมาเยี่ยม สถานที่ เคยมาเล่นตั้งแต่สมัยยังเป็นฆราวาสอยู่ ดูภายในวัด ก็ยังเป็น สำนักปฏิบัติธรรมเฉยๆเนาะ เนี่ยลักษณะหน้าผาสวยงาม เป็นหินเกลือเนาะ ลักษณะนี้ โอเค โอเค
อยู่นี่บ่
อ๋อมีพระอาจารย์ท่านอยู่ด้วยนะฮะนี่ครับ ก็นี่เป็นลักษณะทางเดินเนาะทางเดิน
มีอาจารย์เพิ่นอยู่ติ
ก็มีอยู่
เพิ่นอยู่ติครับ
อยู่ เป็นด้านล่างเป็น วิว สวยงามทีเดียวเนาะ บรรยากาศเนี่ย ดูบรรยากาศชมบรรยากาศอยู่บนหน้าผาเนาะตอนนี้สวยงามมาก
ผมไปภาคที่หลังก็ได้
เห็นไหมสวยงามมากทีเดียว โอเคจ้ะ ก็เป็นลักษณะเนาะเป็นลักษณะวัดป่า นี่แหละธรรมชาติ ตอนช่วงที่ อยู่ในฤดูแล้ง นี่ด้านล่างเป็นศาลาการเปรียญ
แต่ละภาคไปตั้งแต่
ศาลาการเปรียญเนาะ ก็เป็นลักษณะทางเดินลงไปเนาะ ก็มีต้นไม้แต่ใบไม้ร่วงเพราะว่าเป็นวัดป่า นี่แหละคือวัดป่า ก็ตรงนี้ก็เป็นห้องน้ำเนาะห้องน้ำเล็กๆมีอยู่ 3-4 ห้อง ก็ดีมีทางเดินด้วย ทางเดินน่าจะเป็นทางเดินจงกรม วัดถ้ำสองชั้นที่ จังหวัดชัยภูมิอำเภอคอนสารเนาะ มีห้องน้ำอยู่ทั้งหมด6ห้อง นี่ ลักษณะ เป็นวัดป่าเนาะแต่ก่อนสงสัยจะเอาต้นไม้พวก ไม้ประดับมาปลูกด้วย นี่ก็มีไม้ไผ่ไผ่ซาง ไม้ไผ่รวก แล้วก็ไม้ข้าวหลามเนาะนี่ไม้ข้าวหลามป้องยาว นี่ไม้ข้าวหลามนี่ไม้ลักษณะไม้ข้าวหลามป้องยาว นี่ลักษณะนี้ ก็น่าอยู่ถ้าทำความสะอาด นี่เป็นวัดที่น่าอยู่อยู่วัดบนภูเขา นี่เป็นไม้ซางไม้ป้องขรามไม้กระด้ง ไม้กระติบข้าวเนี่ย นี่ลักษณะไม้กระติบข้าวไม้ เอาไว้จักสานเนาะนี่ ไม้ไผ่จักสานแต่ทุกวันนี้ก็ นอกจากที่เขาจะให้เปิดป่าแค่นั้นเขามีกำหนดให้เอาออกป่าได้แค่ ไม่กี่กิโล สำหรับเขาจะเปิดฤดูการ เปิดป่าให้หาของป่า แต่ช่วงนี้เขาก็ปิดป่าเพื่อที่จะให้ธรรมชาติได้ฟื้นฟูกันเอง โดยธรรมชาติเองเนาะ นี่เป็นลักษณะของวัดถ้ำสองชั้นเนาะที่อำเภอคอนสาร อยู่ตำบลห้วยยางเนาะ นี่แหละ ก็มีทาง ขึ้น ทางลงเป็นคอนกรีตอยู่ ก็สร้างมานานแล้วเนาะหลายปีแล้ว ด้วยบารมีของพระภิกษุที่มาจำวัด ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแต่ตอนนี้ไม่มีพระมาจำพรรษาอยู่ ไม่มีพระมาจำวัด ที่แห่งนี้ สำหรับนี่ก็เป็นทางขึ้น วัดถ้ำสองชั้นเนาะ นี่เป็นลักษณะของทางขึ้น มีพญานาคขึ้น อยู่สองด้าน ทางขึ้นไม่รู้กี่ขั้น นี่ด้านบน ที่จะขึ้นไปเดี๋ยวจะพาขึ้นไป เรื่อยๆเดินไปแล้วทางขึ้นไป ชันมากนะ ก็มีต้นไผ่กอไผ่เนาะ ขึ้น สองข้าง เหนื่อยหอบแล้วขึ้นมาแค่10ขั้นเอง นี่ ขึ้นมาแค่ตรงนี้เอง10 กว่าขั้นเองเหนื่อยแล้ว อ่ะไปต่อ ไปต่อจ้า บริเวณนี้ก็จะเป็นระบบสาธารณูปการเนาะ แทงน้ำ จ่ายลงไป ใช้ ด้านล่าง นะ ทางไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่เพราะว่าไม่มีพระมาจำพรรษาที่วัด แต่ก่อนน่ะ ทางสหธรรมิกเขามาจำพรรษาอยู่ที่นี่ แต่ตอนนี้ เขาไม่ค่อยสบายเขาไปรักษาตัวอยู่ที่ชุมแพเนาะ อ่ะไปต่อจ้ะ นี่ก็ จะถึงทางแล้ว หอบเหนื่อย ไม้ซาง ไม้รวก โอ้ เหลืออีกไกลคุณโยม ไปด้วยกัน สายบุญ โอ้ย นี่เนาะ มีสายไฟขึ้นไปด้วยนะ กว่าจะสร้างได้ขนาดนี้ ต้องใช้ทุนเยอะเหมือนกันนะคุณโยมนะ แต่ตอนนี้ไม่มีพระจำวัดอยู่ ไม่มีพระจำวัดอยู่เยอะ เมื่อกี้เห็นพระท่านมารูปเดียว คงจะทำไม่ไหวหรอก รูปเดียว เนาะ นี่ทางขึ้นชันมากเลย อ่ะ ไปต่อคุณโยม สวยงาม ทางเดิน มีเสียงเห่าหอบ <laughs> หอบเลยนะ นี่ สภาพหน้าผา นี่แหละ ธรรมชาติ วิถีธรรมก็คือธรรมชาติ โอ้โห ชันมากเลย เนาะ เอา ไปต่อ ไปต่อกันจ้า ไป นู่น ทางขึ้น ยังเหลืออีกไกล นี่ก็คือเถาวัลย์ โอ้โห นี่ชันมากเลยเนี่ย ตรงนี้คุณโยม โอ้ เอา ไปต่อ ไปต่อ ขึ้นเลย ใกล้ถึงแล้ว นี่เป็นลักษณะไม้กระด้งนะ ไม้กระด้ง ไม้กระติบข้าว เขาเรียกไม้ป้องหาง ไม้ไผ่ มีเยอะเลย แถวๆ นี้ นี่ฝั่งนี้ก็ใช่ นี่ธรรมชาติ ไม้กระติบข้าว เครื่องจักสาน สงสัยหน้าแล้งเมื่อกี้นี่ โดนไฟป่านะ มีการไฟไหม้ นี่ทางขึ้น ใกล้แล้ว โอเค โอเค มาถึงแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะ ขอโทษขออภัยด้วย เหนื่อย เสียงหอบ เดี๋ยวจะพาไปชมข้างใน เดี๋ยวตามกันไปเลยจ้า <coughs> ขอโทษขออภัย สำหรับภายในบริเวณในถ้ำเนาะ ภายในถ้ำก็มีหินย้อยสวยงามสลับกับหินหนามเนาะ ภายในถ้ำก็เป็นหินย้อย หินย้อยสวยงาม นี่คือทางลงไปเนาะ หินย้อย หินเกลือ นี่ หลายล้านปีเนาะ ที่จะเกิดประติมากรรมทางธรรมชาติแบบนี้ได้เนาะ ใช่ไหมคุณโยม บริเวณด้านนี้ก็จะเป็นหินย้อยนะ แต่มืด มืดไปหน่อย มืดไปหน่อยเนาะ พากันมาเที่ยวเนี่ย พากันมาสามรูป กับคุณโยมคนขับรถอีกหนึ่งคน คุณโยมเขาก็ถ่ายคลิปเหมือนกัน ก็มืด มืดนะที่ตรงนี้หินย้อยสวยงามแต่มืด มีไฟแต่ไม่ได้เปิดไฟนะคุณโยม อยู่ในถ้ำ หินย้อย นี่ก็คือเป็นบริเวณที่ห้องโถงเนี่ย นั่นปล่องทางลงมาเมื่อกี้เนี่ย นี่คือห้องโถง นะคุณโยม จะมีปล่องด้านบนระบายอากาศ นี่แหละ นี่แหละคือธรรมชาติ อยู่บริเวณ ด้านบนมีหินย้อยสวยงาม นี่บริเวณนี้ นี่ก็เป็นโป่งเนาะโป่งช่องระบายอากาศ เข้ามาด้านในห้องพระประธาน มืด มืดมากมีแต่แสงเทียน จุดไฟไหว้พระ มืดมากคุณโยม มีพระประธานด้วยอยู่ด้านใน องค์ใหญ่ ก็เห็นหินย้อยแบบตะคุ่มตะคุ่มนี่คือหินย้อยเนาะมีน้ำแร่ออกมาด้วยคุณโยม นี่ด้านใน ความสวยงามเนาะ นี่น้ำแร่นะคุณโยมเคยเห็นไหม ด้านบนหินย้อยนี่คือวัดถ้ำสองชั้นเนาะ ทางสหธรรมิกของเราแต่ก่อนเคยมาจำพรรษาอยู่ที่นี่ นี่แหละ ที่เราพามาชมมาเที่ยววันนี้ ความสวยงาม ยังมีน้ำสามารถใช้บริโภคได้เลย กลั่นกรองจากธรรมชาติเป็นที่เรียบร้อยมีคุณประโยชน์อีกต่างหาก ส่วนนี้เป็นด้านในยังเป็นรูเล็กๆสามารถ นั่งพัก วิปัสสนากรรมฐานได้ดูหินย้อย มีลักษณะเหมือนคนนั่งเลยนะ คนแก่นั่งสองคน ฐานล่าง เป็นการจินตนาการเฉยๆนะคุณโยมเนาะ ด้านบน ก็มีความสวยงาม กว่าจะได้ขนาดนี้หลายล้านปีเลยใช่ไหมคุณโยม ลักษณะ เหมือนเรา ทำจิตรกรรมฝาผนังไว้เลย ปูนปั้นลักษณะทำนองนี้เนาะ สวยงามทีเดียว หินย้อยที่มีน้ำหยดลงมาด้วยน้ำแร่นะเห็นไหม นี่แหละพระภิกษุที่เขามาวิปัสสนากรรมฐานอยู่ในถ้ำเขาจะใช้น้ำแร่ ในการบริโภคเนาะไม่ต้องลงไปด้านล่าง แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นข้าวสาร อาหารแห้งที่เขาจะมาจำพรรษาอยู่ด้านบนเลย ทางคุณโยมก็จะจัดเตรียมไว้ให้ตลอดนี่คือ ด้านข้างขององค์พระประธานองค์ใหญ่เนาะ สาธุสาธุจ้า ลักษณะ หินก้อนนี้เนาะหินปูนก้อนนี้น่าจะคล้ายๆกับ เศียรฤาษีหรือเศียรพระหรือเศียรอะไรสักอย่างเนาะเศียรคนใช่ไหมคุณโยมนี่เป็นห้องโถง นี่สวยงามทีเดียวเนาะ โอเคจ้า เนี่ยเห็นไหม กราบนมัสการหลวงพ่อใหญ่เนาะนี่คือพระองค์ประธาน มีพระแก้วมรกตทั้งออกสี นิลสีนิลใช่ไหม แล้วก็สีเขียว นี่สองลูก แล้วก็พระประธานองค์ใหญ่เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอ จบไว้เพียงแค่นี้ก็แล้วกันเนาะคุณโยมเนาะ ขอบคุณมากที่พากันมารับชมกับ ทางเราได้มากราบนมัสการหลวงพ่อใหญ่ที่วัดถ้ำสองชั้นเนาะ ตำบลห้วยยาง อำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมิเนาะจ้าเจริญสุขเจริญพรจ้า